ายาเนี่ย ประมาณสักห่างกันสักกี่เมตร
ประมาณสี่สิบเมตร
ห่างเสียถือมีดถือมีด
ดาบเลยนะดาบ
ถือมีดดาบมีด
ถืออีดาบวิ่งมานะ
ดาบซามูไรนะ
วิ่งมาหา วิ่งมาหาเราอะนะเสร็จปุ๊บ
ครับ
ตอนตอนที่วิ่งเข้ามาเนี่ยทำไมทำไมถึงไม่ใช้อาวุธทำไมถึงไม่ใช้ปืนสกัด คนร้าย
ไม่ไม่ไม่ค่อยจะยิงเขาเพราะว่ามันมีเคยเจอแล้วเคยเจอเคสยิงแล้วการสูญเสียพ่อแม่เขา เขามาแล้วว่าทำไมต้องยิงลูกเขาด้วย
อ่าหนึ่งคือมันยิงลูกเขาด้วย
ครับ
แล้วก็ อย่างที่บอกนะสงสาร
แต่สงสารญาติเขา
อ๋อถ้าเกิดไอ้ไอ้คนร้ายตายก็สงสารญาติเขา
ครับ ครับ
ก็เลยไม่ใช้อาวุธ
เลยใช้อาวุธ
แต่เวลาวิ่งมาใกล้ถึงตัว เขาเงื้อมีดฟัน
ครับ
เขาเงื้อมีดฟันก็เลยยกแขนยกแขนโชยยกแขนตั้งรับอย่างนี้ใช่ไหม
รับอยู่
รับอย่างนี้อืมก็โดนนะเส้นเลือดใหญ่โดนเอ็นขาด
กำพอพอผมกำมันก็เลยรูดมีดลงมามันก็เลยมันก็เลยบาด
อืม
ตอนตอนแรกตอนแรกรับรับอยู่มันมันยังก็รู้ว่ามันเข้าอยู่แต่ว่ายังไม่เจ็บครับ
อ๋อ อืมอืมอืม
พอผมกำมีดมันก็รูดมีดลงมา
อืม
มันรู้สึกว่าเลือดมันมันเจ็บแล้วก็เลือดมันออก
อืม
ผมก็เลย ดันมีดลงมามาใส่หน้าผาไว้อีกข้างด้านผมก็เอาเข่ามาดันไว้ไม่ให้มันกระชากไปไปข้างหลัง
อืม อืม
มันก็เลยอยู่แล้วก็ทีมงานก็ลงมาช่วย ทีมงานทีมงานก็ลงมาช่วยก็ก็คุมไว้
อืม อืม
ถ้ามันกระชากมีด ขาดแขนก็ทุกวันนี้ก็ต้องขาดเลย
อืมอืมอืม ถ้าถ้าตอนนี้ถ้ากลับไปใหม่คิดว่าจะใช้อาวุธไหม
ถ้ามาแนะนำก็น่าจะใช้ครับ
อืมนะ ผมเห็นว่าการใช้มีดวิ่งเข้ามานะมันก็ถือเป็นภัยที่ไกลที่ใกล้ถึงตัวเช่นเดียวกัน นะเช่นถ้ามามีดมาฟันมาฟันหัวเรา ก็ตายเหมือนที่ เหมือนที่นครพนมก็ตายนะครับ ก็ถ้าใช้อาวุธสกัดภัยที่ใกล้ถึงตัวได้ก็ให้ใช้ ครับ ก็ดีดีดีบางที บางทีอยากจะเอาไปเป็นฎีกากับ ตำรวจที่จะที่จะต้องเผชิญเหตุทั้งหลายอ่ะ ไม่ว่าสายสืบสายตำรวจไม่ว่าใครก็ตามอ่ะ วิถีของเราเนี่ยทำให้เราต้องเจ็บอย่างนี้อย่างนี้ ดีที่มันก็ ก็ไม่อยากให้เจ็บ นะ ก็ถือเป็นถือเป็นแต่นี่นี่ชมจริงๆนะจากใจนะ จากใจว่าชมว่าเออสำนึกหน้าที่แล้วก็เดี๋ยวเราเอาไป บอกตำรวจ